คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้ยังรู้ยังมกราคมเดือนเดียว
ค่ะ
ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดแข่งแบดมินตันสามรายการรวด
อืม
เป็นรายการระดับโลกทั้งสามรายการนะครับ
ใช่ค่ะระดับอินเตอร์เลยนะคะอืม
ที่จะมีนักกีฬาจากหลากหลายชาติเดินทางเข้ามาแข่งขันกันในประเทศไทยนะครับอย่างเช่นนักกีฬามาจากประเทศอินเดีย
ทั่วโลก อินเดีย
อย่างเช่น
มืออันดับเจ็ดของโลกสเปน
นักกีฬาที่มาจากประเทศสเปน
มืออันดับหกของโลกอืม
หลายคนสะดุ้งนะ
สะดุ้งเลยสเปนนี่เขาเชื้อกลายพันธุ์แล้วด้วย
เวลาพูดถึงสเปนเวลาพูดถึงอินเดียหลายคนสะดุ้งอย่างเช่นเดนมาร์กดังนี้เป็นต้นนะครับก็มีคำถามนะก็มีคำถามว่า
อืม
จะจะบริหารจัดการ การแข่งขันทั้งสามรายการอย่างไรในสถานการณ์ที่โควิดกลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง
นั่นสิ
เราจะต่อสายไปเดี๋ยวโทษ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 เราจะไปกันที่
ดูสามแมตช์ไหม
สามแมตช์นะฮะ
ค่ะ
สิบสองถึงสิบเจ็ดมกราคม
เป็น Yonex Thailand Open World Tour Super หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ อืม
สิบเก้าถึงยี่สิบสี่มกราคม
เป็น Toyota Thailand Open World Tour Super หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ แล้วก็
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
ยังอยู่มกราคมนะคะ เอช เอส บี ซี ค่ะ ดับเบิลยู เอฟ นะคะ World Tour Final สองศูนย์สองศูนย์ ค่ะ
ก็ระดับ World Tour ทั้งสามแมตช์นะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะคะ นายกสมาคมแบดมินตันค่ะ อืม
แล้วก็เป็นกรรมการโอลิมปิกสากลด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกด้วยนะคะ
เราจะต่อสายไปที่คุณหญิง
อืมไปกันที่คุณหญิงปัทมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับแล้วคุณหญิงครับนักกีฬาจากหลากหลายชาติ เรากำหนดให้เขาเดินทางเข้าประเทศไทยวันที่สี่ก็คือเมื่อวานใช่ไหมครับ
ค่ะ เข้ามาแล้วค่ะเข้ามาตั้งแต่สองสามสี่ค่ะ
ครับ อ๋อเข้ามาแล้ว อ๋อทยอยมาตั้งแต่วันที่สองสาม
สองสามสี่
สี่แล้วนะฮะ
อืม
สอง สาม สี่ประมาณนี้เราเราวางระบบบริหารจัดการ
ใช่ค่ะ
อย่างไรครับในสถานการณ์ที่มันมีโควิดเยอะแยะนะครับ
อืม ต้องกักตัวก่อนไหมยังไงบ้างคะขั้นตอนกระบวนการค่ะ
ต้องอะไรอย่างไรครับตรงนี้ครับ
ค่ะ วันที่สองสามสี่ ทุกคนเข้ามาแล้วก็จากสนามบินที่เครื่องบินบินมาถึงค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนถูกนำขึ้นรถบัส หนึ่งรถบัสหนึ่งประเทศ
ครับ
ค่ะ
รถบัสผนึกแน่น คนไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
รถบัสฆ่าเชื้อแล้ว
ครับ
ค่ะ
และรถบัสก็บินเอ่อรถบัสเนี่ยแล่นมาที่ โรงแรม Novotel Impact ก็คือ เราจัดการแข่งขันที่ Impact Arena ค่ะ
ครับ
จากรถบัสทุกคนเอ่อกระเป๋าเดินทางนี่ก็ฆ่าเชื้อค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
จากนั้นทุกคนเข้ารับการตรวจหาเชื้อ
ครับ
ด้วย พี ซี อาร์ ทันทีค่ะ
อืม
ครับอืม
ก็เข้าห้องหนึ่งห้องหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งห้องหนึ่งคนนะฮะ
รอค่ะ รอผลการตรวจค่ะ
อืม ครับ
ผลการตรวจสามวันที่มีชาวต่างชาติเข้ามานี้ค่ะ
ครับ
จากการตรวจ ไม่เจอใครเป็นผลบวกเลยค่ะ
อืม
ครับ
ทั้งนักกีฬาทั้งคณะของเขา
ครับ ครับ
ยกเว้นประเทศที่มาเมื่อคืนจะต้องรอผลวันนี้สิบโมง
ครับ
ถึงจะได้ผลค่ะ
ครับครับ
ก่อนนักกีฬาจะออกเดินทางจากประเทศตัวเองค่ะ
ครับ
เราแจ้งให้เขากักตัวเองมาก่อนแล้ว
อ๋อครับ
ในประเทศเขาด้วยค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็ ต้องมีใบรับรองจากแพทย์ว่าคุณปลอดโควิด
ครับ ครับ
ถึงจะออกเดินทางมาได้ค่ะ
ครับ ครับครับเอ่อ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 
ค่ะ
ค่ะ
คุณหญิงครับทุกประเทศนี้เราจะจัดให้พักในโรงแรมเดียวกันก็คือ Novotel ที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
แต่เราแยกหนึ่งห้องหนึ่งคนแล้วก็กักตัวอยู่ในห้องนั่นแหละแล้วก็รอผลการตรวจนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องกักตัวไปจนถึงวันที่หก
ถึงวันที่หก
วันที่หก วันที่หกถึงจะเดินออกมานอกห้องได้
วันที่หกหมายความว่า
อืม
กลุ่มแรกกลุ่มแรกที่เข้ามาวันที่
แต่ว่าจะเป็นการเดินมาเพื่อตามตารางให้ไป
สองสามสี่
สอง
ซ้อมค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ให้ไปบริหารร่างกาย
ครับ
กลับไปซ้อมบนสนามซ้อม
ครับครับ
หมดเวลาซ้อมหนึ่งชั่วโมงต้องรีบกลับมากักตัวในห้องเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อครับครับครับ
อืม
แต่ละประเทศไม่ปนกันค่ะการซ้อมแยกประเทศ
อ๋อไม่ตรงกันอืมครับครับ
ค่ะแต่ละประเทศไม่เจอกันเลยค่ะ
เอ่อเอ่อกลุ่มแรกที่เข้ามาในวันที่สองมกราสามารถที่จะออกจากห้องได้เอ่อวันที่หกมกราส่วนชุดที่เข้ามาวันที่สี่มกราก็คงต้องรอไปเป็นวันที่แปดมกราประมาณนั้นถูกไหมฮะ
เอ่อคือไม่ใช่ระยะเวลาแบบนี้แต่ว่าวันที่หกเป็นวันที่อนุญาตให้ทุกประเทศซ้อมได้
อ๋อ
อ๋อเริ่ม
ไม่ว่า
แต่
ซ้อมได้
จะเข้ามาวันไหนก็ตาม
ว่าแต่ละประเทศนะคะในแต่ละวันซ้อมได้ครั้งเดียว
อืม อ๋อซ้อมได้ครั้งเดียว
อ๋อแล้วก็จำกัดเวลาอืม
ได้ครั้งเดียวคือหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
อ๋อครับครับสนามซ้อมสนามซ้อมอยู่ในบริเวณนั้นหรือเปล่าครับ
ค่ะ สนามซ้อมคือฮอลห้า สนามซ้อมเรียกว่าฮอลห้า
อ๋อ ฮอห้า
ค่ะ
แล้วสนามแข่งล่ะฮะ
ค่ะ สนามแข่งคืออารีนาค่ะ
ก็คืออารีนานะฮะ
อ๋อ อารีนาอืม
อ๋ออารีนาแต่ว่าซ้อมที่อ๋อ
ต่างกันประมาณ แม้จะต่างกันแค่ประมาณสี่ห้าร้อยเมตร
ห้า
แต่ว่า ออกจากห้องพัก
ห้า
ลงลิฟต์มา
ห้า
อืม
ขึ้นรถบัสทันทีอีก
อืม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 
ค่ะ
คือขึ้นรถบัสรถบัสนำส่งที่สนามซ้อมค่ะ
ครับ ครับครับ
รถบัสนำส่งสนามซ้อม
ครับ
ในรถบัสเนี่ย นั่งเก้าอี้ตัวเดิมทุกคนมีชื่อปัก
ครับ ครับ
แล้วก็มีระยะห่างอยู่ในรถบัสค่ะ
อืม
ครับครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้สนามซ้อม
รถบัสเอาเก้าอี้ออกหมดเลยนะคะ
ครับครับ
เหลือแต่ระยะตามระยะห่างตามมาตรการของกรมควบคุมโรค
ครับ ครับก็เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
เหลือเป็นเก้าอี้เดี่ยวๆที่
ก็เป็นเรื่องที่ดี
ที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านเคยไปทดสอบสนามแล้วก็ลองนั่งแล้ว
ครับ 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 ครับ
ทุกคนทานอาหารคนเดียวอาหารกล่องในห้องค่ะ
อ๋อแจกอาหารกล่องแล้วก็กินในห้องอะนะฮะแยกกลุ่มอะนะฮะอืม
กินในห้องไม่ให้กินรวมอืม
ค่ะแยกหมด
ครับครับ เอ๊ะทีนี้สนามซ้อมตรงฮอลห้านั้นนะฮะซ้อมสนามเดียวกันแต่ว่าจัดคนละเวลาใช่ไหมฮะ
เอ่อสนามซ้อมนี่เราจัดไว้ปกติจัดการแข่งขันระดับนี้จะมีแปดสนามซ้อม
อ๋อแปดสนามซ้อมอ๋อ
เราลดเหลือหกสนามซ้อมค่ะ
โอ้
เพื่อ
ครับ
ระยะห่างแต่ละสนามซ้อม
ครับ
จะห่างกว่าเดิมมาก
ครับ
และแต่ละสนามซ้อมมีผนังกั้นด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ทั้งหมดทั้งหมดครั้งเนี้ยมีหกสนามซ้อมค่ะ
ครับ
ประเทศที่มาเยอะคือจะซ้อมพร้อมกันหมด
ครับ ครับ
ประเทศที่มาน้อยเราหาความสมัครใจเขาว่าถ้าเขามาจากโซนเดียวกัน
ครับ
เช่นอังกฤษ เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส
ครับ
เขามาจากโซนเดียวกันค่ะ
ครับครับ
แล้วมาแค่จำนวนไม่มาก
ครับ
สามารถ
ครับ
ให้ซ้อมพร้อมกันได้
อ๋อครับครับอ่ะเที่ยวนี้คุณ
อืม
ค่ะ
หญิงฮะเที่ยวนี้มากันกี่ชาติรวมและกี่คนครับเที่ยวนี้ฮะ
เอ่อหลังจากจีนกับญี่ปุ่นถอนตัวไปค่ะ
อืม
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือยี่สิบสองประเทศถ้ารวมไทยเป็นยี่สิบสามค่ะ
ค่ะ
ครับจำนวนคนฮะ
แล้วก็
จำนวนคนค่ะที่เดินทางเข้ามาค่ะจากยี่สิบสองประเทศ
ค่ะ ขอจะขอโทษขอโทษค่ะ จำนวนคนทั้งหมดนักกีฬาบวกอันทูรัชตอนนี้
ค่ะ
เหลือสองร้อยห้าสิบหกคน
สองร้อยห้าสิบหก
สองร้อยห้าสิบ
เพราะ
ตัดจีนกับญี่ปุ่นไปใช่ไหม
หกคน
ค่ะเพราะ
คะ
อืม
จีนกับญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เอ่อมีอันทูรัชเยอะมากค่ะ
อืม
อืมครับ
จีนกับญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ประเทศรับประเทศจีนเนี่ยสามสิบแปดคนรวมนักกีฬากับอันทูรัชเขา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ญี่ปุ่นสามสิบห้าคนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มีทั้ง ผู้ฝึกสอนนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ ครับ
ค่ะนักกายภาพบำบัด
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
เอ่อครับ
และจีนกับญี่ปุ่นกลับขออนุญาตเรียนนะ
ครับ ครับ
ก็ถอนตัวเพราะปัญหาของเขาเองภายในภายในเขาเอง
ครับ
ค่ะญี่ปุ่นตรวจพบว่าในสามสิบห้าคนที่กำลังจะก้าวเท้าขึ้นเครื่องบินค่ะ
ครับ
มีหนึ่งคนคือมือหนึ่งชายเดี่ยวของโลกชื่อเคนโตะโมโมตะตรวจ
อืม
อืม
พบผลบวกณสนามบินนาริตะค่ะ
ค่ะต อ๋อ
ครับ
เขาก็โทรศัพท์มาหารือกับเรา
ครับ
เขาหารือว่า เมื่อวานซืนเขาประชุม รวมทั้งหมดคณะที่จะเดินทางมา
ครับ ครับ
เขาเกรงว่าจะนำเชื้อคือเขาเกรงว่าสามสิบห้าคนเนี้ย
ครับ
นอกจากเคนโตะแม้ทุกคนแม้สามสิบสี่คนผลเป็นลบค่ะ
ครับ ครับ โอเค
อืม
แสดงความรับผิดชอบสูงมาก
ครับ
ขอถอนหมด
ทั้งทีม
ก็ดีฮะก็ดี
นักกีฬาเสียใจผิดหวังมาก
อืม
อ๋อก็ดี
ค่ะทุกคนต้องมาสะสมคะแนนอันดับมือโลก
ใช่ใช่ใช่ก็ดีฮะก็ดีก็ดีก็น่ารักดีก็ถือว่าเขามี
ค่ะ
เขา
สปิริตนะฮะ
ใช่ใช่ประทับใจประเทศญี่ปุ่นมากมากค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
โอเคโอเค
คุณ ค่ะ
ค่ะ
คุณหญิงปัทมาคะมีคนถามมาว่ากรณีนักเรียนเข้ามาแบบนี้ไม่ต้องกักตัวสิบสี่วันเหรอคะหรือได้รับยกเว้นอะไรยังไงไหมคะช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะอืม
ไม่ได้กักตัวสิบสี่วันนะกักตัวถึงสิ้นเดือนเลยค่ะสามสิบเอ็ดมกราคมค่ะ แล้วก็ เป็น bubble ค่ะไม่มีคนนอกเข้าเด็ดขาด
ครับ
bubble ปิดเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
อืม
คนในห้ามออกค่ะ
ครับ
คนนอกห้ามเข้าค่ะ
ครับ
นี่คือการกักตัวค่ะ
อ๋อครับครับครับอ่ะผมพูดอีกครั้งนะ
ค่ะแล้วก็แล้วก็
ครับ
จะกราบเรียนว่า ทุกคนเนี่ยไม่เจอกันเลย
ครับ
ห้ามคุยกันห้ามออกมานอกห้อง
ครับ ครับ
อืม
ทุกคนสะอาดตรวจโควิดแล้ว
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่กราบเรียนไปก็คือเขากักตัวมาแล้วในบ้านเขาสิบสี่วันมีการยืนยันอย่างชัดเจน
ครับ ครับ
อ๋อกักตัว
ครับ
แล้วก็จะมากักในนี้อีก
มาก่อน
ครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่ามีใครแพ้ตกรอบ การแข่งขันจะเริ่มวันที่สิบสองค่ะ
ครับ
ใครแพ้ตกรอบเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเลยสิบสี่วันแล้วเขาออกมาได้แล้วจะไปท่องเที่ยวทั่วไทย หลังจากตรวจหาเชื้อแล้วเป็นลบอีกเขาสามารถออกมาได้แต่ห้ามกลับเข้าไปอีกค่ะ
อ๋อ
อืม
การออก
โอเค
การออกมาได้ต้องครบ
คือกักตัวอยู่ในแอเรียอืม
ต้องถือต้องต้องไม่ก่อนวันที่สิบแปดต้องหลังวันที่สิบแปดมกราคมค่ะ
อ๋อครับครับครับ
อืม
แล้วระหว่างนี้เขาไม่มีการเดินสวนกันเลยไม่ให้คุยกันค่ะ
ครับ ครับครับ
อืม
ไม่ให้ออกมาหน้าห้องตำรวจมีกล้อง
ครับ ครับ
ซี ซี ที วี สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบกล้อง
ครับ ครับ
อืมอ๋อ
อืม
เอ่อควบคุม
ใช้เป็นที่กักตัวอืม
ว่าน้องทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการค่ะ
ครับ ครับครับครับผมทวนอีกครั้งนะครับนักกีฬาแต่ละชาตินั้นจะทยอยเดินทางเข้าประเทศไทยระหว่างวันที่สองถึงสี่มกราคมวันที่หกเป็นวันแรกที่เรายอม
ค่ะ ค่ะ
ให้เริ่มซ้อม
ให้เขาออกจากห้องเพื่อไปที่สนามซ้อมวันที่สิบสองมกรา
ค่ะเดินตรงขึ้นรถบัส
ครับ
รถบัสตรงเข้าสนามซ้อมซ้อมเสร็จตรงกลับเข้าห้องนอน
ครับ ครับ ครับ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 วันที่สิบสองมกราเป็นวันแรกที่เริ่มแข่งขันนั่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีแมตช์แข่งขันยาวต่อเนื่องจนจนกระทั่งถึงสามสิบเอ็ดมกราสำหรับคนที่ไม่ตกรอบนะฮะ
ใช่ วันแรกค่ะ
โอเคประมาณนี้
ถูกต้องค่ะคนคนที่ผ่านแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแข่งทัวร์นาเมนต์หนึ่งและสองซึ่งทุกคนสมัครมาแข่งทัวร์นาเมนต์หนึ่งและสองเป็นระดับ
อืม อืมอืม ครับ ครับ
อืม
สูงสุดของโลก
ครับครับ
ระดับซุปเปอร์พัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าเทียบกับเทนนิสก็เหมือนระดับ
แข่งเสร็จสรรพเรียบร้อย
ยู เอส Open
ครับ
เอ่อ ค่ะ ยู เอส Open Wimbledon ซึ่งคือหนึ่งในแกรนด์สแลมค่ะ
ครับ
อืมอ่ะ
ครับเอาละครับเอาละครับฟังดูอย่างนี้เหมือนเหมือนเหมือนห่อไว้เลยนะฮะ
เออใช้วิธีกักตัวอัตโนมัติ
ห่อตั้งแต่สถานที่พักห่อสนามซ้อมห่อสนามแข่งนะฮะห่อไว้ทั้งหมด
อืม ซีล
ใช่
ก็หวังว่าก็หวังว่าคงไม่มีอะไรที่มันจะเป็นปัญหาตามมาภายหลังก็แล้วกันนะฮะ
ไว้ในนั้นเลยอืม
ค่ะแล้วณเวลานี้ยังไม่มีใครที่มาถึงประเทศไทยแล้วตรวจพบผลบวก
ครับ โอเค
อืม
ค่ะครบทุกคนค่ะแล้วก็กราบเรียนว่าประเทศไทยได้รับคำชมค่ะ
ได้ครับ ครับ ครับ
ว่ามีความแข็งขันในการจัดการแข่งขันเนี้ยแสดงออกถึงความเป็นผู้นำของไทย
อืม อืม อืมอืม
ในระดับโลกแล้วก็
ครับ
การแข่งขันเนี้ยจะทำจะเป็นตัวอย่างว่าจัดยังไงกันเนี่ยให้ปลอดภัย
อืม ครับ
อนามัยขนาดนี้
ครับ ครับ
อืม
ประเทศจับตาดูเป็นตัวอย่างค่ะ
โอเค
ค่ะ
รวมถึงโอลิมปิกเกมส์ก็ส่งบุคลากรมาสังเกตการณ์ค่ะ
โอ้ครับ
อืมว่า
แล้ว
ครับ
บ้านเราจัดไง
ผู้ที่ชมที่ปัทมาเล่าเมื่อสักครู่นะคะเป็นท่านประธานโทมัสบาร์ประธานโอลิมปิกสากล
ครับ อื
อ๋
ม
กล่าวชมประเทศไทยค่ะ
อ
โอเค
ค่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะ
ยินดีด้วยครับขอบพระคุณมากครับคุณหญิงครับขอบพระคุณ
พอเห็นภาพชัดเจนละอืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
กราบกราบขอกำลังใจให้นักกีฬาไทยนะคะทุกคน
ครับ
ฟิตซ้อมแข่งขันแล้วก็นักกีฬาไทยเข้าแข่งขัน สี่สิบสี่ คนค่ะ
ประทานโทษจะรับชมการแข่งขันได้จากที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ให้คนดูเข้าเลยค่ะอันนี้สำคัญมาก
ฮะ
ไม่อนุญาตให้มีคนดูเลยค่ะถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ค่ะแล้วรับชมทางไหน อ๋อถ่ายทอดสดแพลตฟอร์มไหนบ้างคะหลัก
แพลตฟอร์มคือ True Sport ค่ะ
ๆอ๋อของ True Sport อืม
ห้า ห้าห้า
Sport แล้วก็ True Facebook True I ไอ
ห้า
ดี มือถือค่ะ
ห้าโอเคได้
แล้วก็
อืม
ครับ
True YouTube
ได้ครับได้
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้ว
True Vision ถ่ายทอด
ได้ครับ
ก็ถ่ายทอดสดสามพัน
สด
ล้านครัวเรือนทั่วโลก
โอเค
True Vision อืม
ได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากขอบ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 พระคุณมากครับคุณหญิงฮะสวัสดี
ค่ะ
ขอบพระคุณนะ
ฮะ
ค่ะพี่พี่ดนัยพี่อมรรัตน์ชมการถ่ายทอดสดด้วยนะ
คะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเชียร์นักกีฬาไทยแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะคุณ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
หญิงปัทมาคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะคะในฐานะกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลแล้วก็เป็นนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ทำไมเราจึงให้ความสำคัญกับรายการนี้ก็เพราะว่า มันจะเป็นต้นแบบของการจัดการแข่งขันระดับโลก ในบริบทของ New Normal
ใช่แล้ว
ถ้าสอบผ่าน
ถ้าสอบผ่านรอบนี้แล้วผ่านจนฉลุยไม่มีผู้ติดเชื้อสักราย
ถ้าสอบผ่าน ถ้าสอบผ่านมันจะเป็นต้นแบบนะ
ใช่
ถ้าสอบผ่านมันจะเป็นต้นแบบนะ
โอลิมปิกญี่ปุ่นรออยู่ค่ะกรกฎาคมปีนี้อืม